สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับ NAE THACHAKORN คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีปิดและเปิดการแสดงความคิดเห็นบน Facebook ทั้งที่เป็นเพื่อนและไม่ได้เป็นเพื่อน อันดับแรกเข้าไปที่ Facebook แตะไปที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ หลังจากนั้นจะเด้งมาที่หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วก็เลื่อนหาโพสต์ตัวอย่างที่เราจะทำการปิดการแสดงความคิดเห็นนะครับ ยกตัวอย่างโพสต์นี้ก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชม ผมจะทำการปิดการแสดงความคิดเห็นนะครับ โดยการแตะไปที่สามจุด ตรงนี้ฮะสามจุดตรงนี้เลยนะครับ แล้วแตะไปที่ใครบ้างที่แสดงความคิดเห็นบนโพสต์ของคุณตรงนี้เลยฮะ ตอนนี้มันอยู่ในโหมดของสาธารณะอยู่นะครับ เราจะทำการปิดการแสดงความคิดเห็นทั้งที่เป็นเพื่อนและไม่ได้เป็นเพื่อนก็ให้แตะไปที่ในส่วนของโปรไฟล์และเพจที่คุณกล่าวถึงตรงนี้ฮะ เราก็แตะเข้าไป หลังจากนั้นแตะคำว่าเรียบร้อยตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วให้คุณผู้ชมแตะไปที่สามขีดหรือว่าปุ่ม Recent นะครับนะฮะหรือว่าปุ่มใช้งานแอปล่าสุดด้านล่างนะครับซ้ายมือตรงนี้นะครับที่เป็นสามขีดแตะเข้าไป แล้วทำการปัด Facebook ขึ้นนะครับเพื่อทำการ refresh Facebook ใหม่ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับการปิดการแสดงความคิดเห็นนะครับ หลังจากเราปิดการแสดงความคิดเห็นแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างในส่วนของเพื่อนอ่ะไม่ใช่สิ ยกตัวอย่างคนที่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นเพื่อนกับเรานะครับนะฮะอยากจะเข้าไปดูโปรไฟล์ของเรานะครับอันนี้กรณีที่ไม่ได้เป็นเพื่อนนะครับไม่ได้เป็นเพื่อนใน Facebook แล้วเข้ามาดูโปรไฟล์ของเรา เข้าไปที่ Facebook นะครับผม ย้ำอีกทีนะครับคนนี้ไม่ได้เป็นเพื่อนใน Facebook นะครับอ่าหลังจากนั้นคนนี้ก็จะเข้าไปที่โปรไฟล์ของเรานะครับ แล้วก็จะเลื่อนไปหาโพสต์เมื่อสักครู่นี้ที่ผมทำการปิดการแสดงความคิดเห็นนะครับ ก็คือโพสต์นี้นั่นเองนะครับจะเห็นว่าในในช่องของการแสดงความคิดเห็นไม่มีนะครับมีแต่ให้กดถูกใจกับแชร์นะครับสำหรับหัวข้อการแสดงความคิดเห็นเราลบลบไปแล้วนั้นก็จะไม่ปรากฏให้เห็นนั่นเองก็หมายความว่าคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนนะครับคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนใน Facebook ไม่สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมโอเคนะครับ เอาละคราวนี้ผมจะทำการเปลี่ยนใหม่นะครับอันนี้เข้าสู่เครื่องของผมแล้วนะครับนะฮะเครื่องของผมแล้วผมจะทำการเปิดนะครับให้มีการใช้หรือว่าการแสดงความคิดเห็นในโพสต์ได้นั่นเองนะครับแล้วก็เข้าไปที่เดิมเลยนะครับอันนี้เป็นเครื่องผมนะเข้าไปที่ Facebook เหมือนเดิมเลยหลังจากนั้นก็จะไปที่ในส่วนของโปรไฟล์ของเรา แล้วเลื่อนไปที่โพสต์ของเราที่เราปิดการแสดงความคิดเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับอ่าแตะที่สามจุดเลย แล้วแตะที่ใครบ้างที่แสดงความคิดเห็นบนโพสต์ของคุณได้ได้แล้วแตะเข้าไป ตอนนี้มันอยู่ที่โปรไฟล์และเพจที่คุณกล่าวถึงนะครับ คุณผู้ชมให้คุณผู้ชมแตะที่สาธารณะได้เลยนะครับ อ่าพอเลือกเสร็จก็ตอบคำว่าเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นแตะที่ปุ่ม Resend เหมือนเดิมครับสามขีดด้านล่าง แล้วก็ปัดขึ้นเพื่อทำการ refresh Facebook ใหม่ คราวนี้มาดูในมาดูในส่วนของคนที่ไม่ใช่เพื่อนใน Facebook นะครับ อ่าลองเข้าไปใหม่สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนใน Facebook นะครับอ่าเราเข้าไปดู สมมติว่าคนไม่ได้เป็นเพื่อนใน Facebook เข้าไปที่ โปรไฟล์ของเราเนาะนะครับ อ่านะครับ เข้าไปหาโปรไฟล์ของเรา แล้วก็เลื่อนหาโพสต์เมื่อสักครู่นี้นะครับ โอเคนี่ครับ ก็จะปรากฏนะครับในหัวข้อ แสดงความคิดเห็นได้นั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะปรากฏหัวข้อแสดงความคิดเห็น ตอนนี้คนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนใน Facebook สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้นั่นเองนะครับคุณผู้ชม โอเค ก็ผ่านไปนะครับ มาสลับกรณีที่ไม่ได้เป็นเพื่อนกันใน Facebook นะครับคุณผู้ชม คราวนี้ยกตัวอย่างกรณีที่เป็นเพื่อนกันล่ะนะครับ จะมีรูปร่างหน้าตาแบบไหนนะครับ โอเคสลับของเรานั้นเหมือนเดิมเราก็เข้าไปที่ Facebook นะครับ เพื่อทำการปิดการแสดงความคิดเห็นนั่นเองนะครับอ่ะไปที่โปรไฟล์ เลือกโพสต์ที่ต้องการปิดแสดงความคิดเห็นเหมือนเดิมเลยนะครับ ไปที่สามจุด ใครบ้างที่แสดงที่แสดงความคิดเห็นบนโพสต์ของคุณได้ แล้วก็แตะเข้าไป ตอนนี้อยู่ในโหมดสาธารณะนะครับ แล้วก็มาแตะ เลือกโหมดโปรไฟล์และเพจที่คุณกล่าวถึงปุ๊บ แตะเข้ามาเรียบร้อยปุ๊บ แล้วทำการ refresh Facebook ก็คือแตะที่เมนูสามขีดด้านล่างก็คือปุ่ม Reset นั่นเองนะครับ refresh ปุ๊บ คราวนี้มาดูกรณีที่เป็นเพื่อนกันล่ะนะครับ รูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบไหนอ่ะอันนี้คือเพื่อนของเราใน Facebook นะครับ ก็ เหมือนเดิมครับ เพื่อนเราก็เข้าที่ Facebook แล้วก็ไปที่เฟซของเรา นะแล้วก็เพื่อนเราก็เลื่อนหาโพสต์ของเราเมื่อสักครู่นี้ นี่ครับคุณผู้ชม เพื่อนเราก็เช่นกันครับ ก็จะไม่มีหัวข้อการแสดงความคิดเห็นนะครับ จะไม่มีนะครับ อันนี้เป็นเพื่อนนะ ก็จะไม่มีเช่นกันนะครับ โอเค คราวนี้เรามาแก้คืนนะครับคุณผู้ชม เราเอาเฟซของเรามา เราก็เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เข้าไปที่โปรไฟล์เรา เลื่อนหาโพสต์ของเราที่เราทำการปิดการ แสดงความคิดเห็นไว้นะครับ แต่ที่สามจุด แต่ที่ใครบ้างที่แสดงความคิดเห็นบนโพสต์ของคุณได้ แล้วก็นะครับ ตอนนี้อยู่ในหัวข้อโปรไฟล์และเพจที่คุณกล่าวถึงนะครับ เรามาเปลี่ยนเป็นสาธารณะ ปึ๊บ หลังจากนั้นแตะคำว่าเรียบร้อย แล้วก็แตะที่ปุ่ม Resend นะครับ เพื่อทำการ Refresh Facebook ใหม่ โอเค คราวนี้เอาเครื่องของเพื่อนเรามานะครับ เอาเครื่องของเอ่อเพื่อนเรามาที่เป็นเพื่อนกันใน Facebook นะครับอ่านะครับ เข้าไปเลยนะครับ สามารถที่จะเข้าไปทำการแสดงความคิดเห็นได้เหมือนเดิมไหมนะครับอ่าโอเค เพื่อนของเราก็จะเข้าไปที่โปรไฟล์ของเรานะครับ ปัดขึ้นเพื่อหาโพสต์ที่ต้องการแสดงความคิดเห็นนะครับ ก็คือโพสต์นี้นะนะครับ จะเห็นว่าหัวข้อแสดงความคิดเห็นก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ กรณีเป็นเพื่อนเรานะนะครับ ก็กลับมาเหมือนเดิมแล้ว และนี่ก็คือวิธีปิดและเปิดการแสดงความคิดเห็นบน Facebook นะครับ ทั้งที่เป็นเพื่อนและไม่ได้เป็นเพื่อน ก็จะประมาณนี้ ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ